โอเคมาเห็นเกมนี้เขาแจกฟรีนะฮะก็เลยไปรับมาอ่ะเดี๋ยวมาลองเล่นกันว่ามันจะเป็นยังไงนะน่าจะเป็นเกมทำ bakso น่าจะก๋วยเตี๋ยวนะจากเท่าที่หาข้อมูลมาวันนี้เราไม่ได้อยู่กับชายสี่หมี่เกี๊ยวนะฮะเราอยู่กับชายหนึ่งหมี่เกี๊ยวครับผมโอเคกูเล่นอะไรเนี่ยมาฮะสวัสดีไม่เจอกันนานนะเพื่อนยากดีใจที่ได้เจอ bakso man นะก๋วยเตี๋ยวแมนนะผมขอเรียกเขาว่าชาย เรียกว่าอะไรดีวะเนี่ย <laughs> เรียก bakso แหละจบโอเคครับคุณลุง bakso เขาบอกว่าเขาไม่ได้เจอเรานานแล้วนะโอเคกดตัว F เพื่อไปต่อมาเริ่มธุรกิจ bakso ด้วยกันเถอะสิ่งที่เราฝันไว้ไงล่ะนายจะต้องคอยดูแลกิจการส่วนฉันจะคอยดูแลเรื่องการทำอาหารอ๋อนี่คือการแบ่งหน้าที่กันนะเราน่าจะเป็นคนที่คอยหาลูกค้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะน่าจะใช่แต่ไอ้ลุงคนนี้ไอ้ bakso man เนี่ยเขาจะเป็นคนทำก๋วยเตี๋ยวนะฮะฉันเซ้งธุรกิจของฉันไปแล้วนั่นก็เพราะว่ามันมีไอ้งี่เง่าคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาเจกบังอาจมาทำให้กิจการเฮีย bakso เราล่มงั้นเลยต้องไปเอาคืนหน่อยแล้วเอาละอย่างแรกที่ผมจะทำผมคิดว่าทุกคนก็คงอยากจะเห็นนะฮะนั่นก็คือการ เอาไม่ได้เหรอ <laughs> เอาอยู่ตรงหน้าแต่เอื้อมไม่ถึงซะงั้นโอเคเขาคงไม่ให้เราทำหรือว่ามันต้องเป็นบุคคลภายนอกแบบนี้ สักหมัดแล้วกันนะเจ๊ โอ้อะไรอะเกมโอ้ไม่ผ่านละไม่ผ่านละทำร้ายคนไม่ได้นะฮะหักหนึ่งคะแนนนะเกมนี้เดี๋ยวเรา survey ก่อนว่ามีอะไรบ้าง คุ้นๆอีกแล้วนะ นี่ไม่ใช่เอซุธรรมดาแต่นี่คืออโมกุสโอเคไปเกมไหนก็เจอเออว่าแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเราอยู่ไหนเนี่ยบ้านฉันพังไปพร้อมกับภัยพิบัติครั้งก่อนนะและตอนนี้ฉันก็ไม่มีที่ที่จะอยู่โอเคคุณช่วยผมหน่อยได้ไหมอ๋อก็คือเขาอยากจะได้ที่พักนั่นเองนะฮะหาเตียงกากๆให้ผมหน่อยสามอันเดี๋ยวนะมึงจะเอาเตียงไปสามเตียงเพื่ออะไรคนบ้าอะไรนอนสามเตียงฮัลโหลอ่าโอเคเดี๋ยวถ้าผมเจอเตียงสักสามเตียงเดี๋ยวผมจะเก็บใส่กระเป๋ามาให้คุณแล้วกันนะคุณผู้ลี้ภัยเออแปลกดีฮะเจอแล้วโอ้ลุง bakso กูเดินหาตั้งนานมาอยู่นี่เกือบจะลบเกมแล้วเมื่อกี้มีก๋วยเตี๋ยวมีเก็บได้ที่อันนะอ๋อต้องเปลี่ยนสล็อตแล้วเก็บทำไมมันกดเก็บรัวๆไม่ได้วะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคครับเราเอาของเข้าไปวางอ่ะครบโอเคไหมถูกต้องไหมผมทำถูกไหมเอาละตอนนี้ก็ได้เวลาในการเตรียมโต๊ะเก้าอี้และลูกค้าก็จะมาร้านของเราแล้วนะโอเคโอ้โยนทิ้งงี้เลยเหรอลุงเดี๋ยวมันสกปรกหมดลูกค้าเขามีมานั่งหรอกนะเอาไปใกล้ไว้ใกล้อ่ะดูสิ มาครับภารกิจตอนนี้ก็คือรอลูกค้าคนแรกของเราใครจะเป็นลูกค้าคนแรกมาดูกันฮะทำไมเก้าอี้มันมีอันเดียวเองอ่ะโอ้วันนี้จะมีคนมากินไหมเนี่ยเราเรียกได้ป่ะเราเรียกได้ป่ะเรียกฮัลโหลคุณกิน bakso หน่อยไหม bakso ดูเหมือนว่าลูกค้าคนแรกจะมาแล้วใช่ไหมใช่ไหมโอ้มาแล้วครับผมสวัสดีครับพี่เราจะบริการเป็นพิเศษเลยนะครับนั่งก่อนครับเดี๋ยวผมนวดหลังให้ฮะเอาลุง bakso ทำเร็วๆหน่อยลูกค้าเขารอนานแล้วเนี่ยนวดฮะนวดหลังให้นวดหลังให้อ๋อลูกค้าเดินมาหยิบเองโอเค อ๋อที่บ้านเขากินกันอย่างนี้นี่เองเออสะดวกดีฮะถือดีๆเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวหกนะรู้สึกดีใจมีลูกค้าคนแรกค่อยๆกินฮะเดี๋ยวติดคอฮะเชิญนั่งก่อนเลยครับเฮียรับเป๊ปซี่หน่อยไหมครับเฮียเนี่ยผมวางไว้บนเท้านะฮะใช้ขาเปิดแล้วดื่มได้เลยร้านเรานี่รับประกันคุณภาพครับผมอร่อยถูกปากอนามัยถูกลืมฮะอืมอร่อยจริงๆด้วยพ่อหนุ่มโอ้โหวิ่งหนีเลยเฮียเฮ้ยฮัลโหลจ่ายตังค์ยังเนี่ยอันนี้โจรมะเนี่ยกูต้องต่อยใช่ไหมนี่ไงเอาไปอีกดิเอาไปอีกดิ แดกก๋วยเตี๋ยวแล้วชิ่งเหรอ โอเคเขาจ่ายละ <laughs> What the heck มีอย่างงี้ด้วยกินแล้วไม่จ่ายแม่งกินเสร็จแม่งจ้ำเลยเมื่อกี้โอ้โหเดินตรงมาอย่างงี้เชิญนั่งก่อนเลยครับ อ่าช่วงนี้ลูกค้าเยอะหน่อยแล้วลุงเพื่อธุรกิจของเราไลน์แมนมันชิ่งได้ปะวะมันคงไม่ชิ่งมั้งโอเคจ่ายแล้วเยี่ยมอ่าเราสักครู่นะฮะเป๊ปซี่หน่อยไหมฮะของคนเมื่อกี้เขากินเหลือไว้ฮะอ่าผมวางไว้บนเท้าเหมือนเดิมฮะเฮ้ยเอ้ากูกดผิดเอ้าเดี๋ยวเอานั่งอยู่เก้าอี้ออกได้ด้วย <laughs> เจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจครับเจ๊เมื่อกี้ผมกะจะเอาน้ำให้เจ๊ครับไม่ต้องมายุ่งร้านอะไรเนี่ยบริการก็ไม่ดีชิบหายแล้วไปดึงเก้าอี้เขาออกเฉยเขานั่งรออยู่ดีๆนะผมก็นึกว่ามันล็อกไว้ไงเออเสือกกดได้เฉยอ้าว <laughs> เอาเฮียเฮียงอนอะไรผมเนี่ยทำไมนั่งหันหลังนี่อ๋อหรือว่ามันเป็นเพราะมุมเก้าอี้ที่เราวางปะน่าจะใช่มาเฮียมาเอามาเอาเสร็จแล้วครับนี่นะครับผมเชิญฮะเป๊ปซี่หน่อยไหมฮะเอาให้เขากินยังไงวะวางไว้แบบวางเงี้ยอ๋อนี่เขาต้องการน้ำโอเคโอเคโอเคมันมีบอกอยู่อันไหนวะนี่ปะ ปะไม่ใช่เออเออนี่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 มาแล้วครับมาแล้วครับวางครับให้ไงกด F อ่าโอเค เอาว่ะมีซื้อน้ำให้กินจริงว่ะตอนแรกผมนึกว่าซื้อน้ำอะไรก็ได้ไงเพิ่งเห็นว่ามันมีไอคอนเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน วางบนโต๊ะได้ป่าวะมันดูไม่อนามัยเลย <laughs> บนโต๊ะวางไม่ได้ขอบคุณครับโอ้ ดูเจ้าเด็กคนนั้นสิสงสัยกลิ่นก๋วยเตี๋ยวเรามันจะโชยไปแต่ไกลเลยนะเอานั่งสิอ่าเรียบร้อยฮะโอ้โหโค้กเหรอครับโอ้เชิญเลยครับโอ้อร่อยจังเลยฮะเอ๊แต่จริงๆผมว่าถ้าซื้อเก้าอี้ใหม่สักตัวหนึ่งเราได้ลูกค้าแบบสองเท่ามันน่าจะน่าจะดีกว่านะอ่ะเอามาเอามามาเราซื้อเก้าอี้ไปแล้วเก้าอี้ไปอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่มาเลยเราต้องเริ่มจากเก้าอี้เล็กๆก่อนนะผมว่านั่งตรงนี้ดีกว่านี่นั่งตรงนี้เลย เอ้า มึงอะไรของมึงเนี่ย บ้าวะเนี่ยขโมยร้านเฮ้ย What the fuck โอ้ลุง เมื่อกี้กูเห็นอะไรเนี่ยกูตาฝาดไปใช่ไหมใช่แหละใช่แหละเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้นะเมื่อกี้น่าจะตาฝาดไปนะน่าจะนอนน้อยฮะอืม มาลำมวยจีนเลยเนี่ย เป็นอะไรเป็นอะไร อืมเป็นอะไรดอมดอมมองมองโอเคเรามีอีกสาม สามล้านหกผมว่าผมสามารถซื้ออะไรได้อีกหน่อยนะซื้อมาฮะผมคิดว่าตอนนี้เราจำเป็นต้องมีเก้าอี้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะเพื่อที่เราจะได้หารายได้ก้อนแรกได้ก่อนเพราะถ้ารอซื้อตัวยาวเลยมันน่าจะใช้เวลานานพอสมควรฮะนั่งมาสามคนตรงนี้แหละโอเค วัตถุดิบหมดหรือยังต้องเช็คอุ้ยเห็ดจะหมดวะนี่มาเลยใส่ครับผมอะไรใกล้หมดอีกก็ไม่มีแล้วนะเอ่อสวัสดีครับ Squid Game ใช่ไหมฮะเนี่ยไม่ทราบว่าต้องการคนเพิ่มไหมเดี๋ยวผมไปเล่น Squid Game ดีกว่า มึงจะเอาเก้าอี้กูไปไหน ปล่อยไงบอกให้ปล่อยไง อย่างอื่นมีขโมยเยอะแยะไม่ขโมยขโมยเก้าอี้โจรกระจอกเสียชื่อโจรหมดลุง <laughs> ลุงเข็นสิลุง รถไม่มีล้อรถก็มีล้อนี่ลุงไม่เข็นละไอเชี่ยลุงแข็งแกร่งสัตว์ร้านในเมืองนี่คือแบบเปิดสามทุ่มแล้วยังไม่มีใครปิดเลยทำไมร้านเราไม่เอาบ้างวะแบบอยู่โต้รุ่งเลยอะไรเงี้ยคือเราเปิดร้านในบ้านไม่ได้เหรอวะบ้านมึงใหญ่มากเลยนะเว้ยคือแบบชั้นนี้ทั้งชั้นมึงให้คนเข้ามานั่งกินได้เลยเนี่ยดีกว่าไปนั่งข้างถนนด้วยไปนอนดีกว่าโอ้เช้าแล้วเอาวะเช้าที่สดใสเราจะได้เห็นลุงยกรถก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่ามาดูกัน เชี่ยเสียงเสียงมาก่อนภาพเลยเป็นไงล่ะลุงแม่งขยันจัดแต่พอละ part หนึ่งแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปซุ่มเล่นแล้วก็มาอัปเดตใน part ถัดไปแล้วกันโอเคไปพอ